ครับขอ กราบถวายความเคารพ พระพรหมวชิระเมธีเจ้าคณะภาคเก้า ท่านรองเจ้าคณะภาคเก้าทั้งสองรูป ท่านเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัด ท่านเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะพระสังฆาธิการพระสังฆาธิการ ท่านพระเถรานุเถระ ที่เคารพทุกรูปครับ ก็ เป็น ตารางในการบรรยายของสำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดขอนแก่น นะครับ ความจริง ในวันนี้ถือว่าเป็นการประชุมใหญ่ของคณะสงฆ์ นะครับในเบื้องต้นนั้นก็ ตั้งใจที่จะได้เชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านสิบวรแก้วงาม นะครับได้มาบรรยายแต่เนื่องจากว่าในห่วงนี้ภารกิจใน ภารกิจในงบประมาณประจำปีซึ่งจะสิ้นในเดือนกันยายนเนี้ย นะครับมีภารกิจที่หนาแน่นเพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถที่จะมาได้นะครับทางฝ่ายเลขานุการจึงได้ มอบหมายให้กระผม นะครับนายสมพรจันอุดผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด นะครับมาบรรยายถวายความรู้ หรือว่าเป็นการพบปะ นะครับกับ ท่านพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับในวันนี้ ถือว่าในการ มาพบปะกับคณะสงฆ์ในวันนี้เป็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ นะครับผมมารับราชการที่สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเนี่ย นะครับเมื่อเดือนตุลาคมวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมปีที่แล้ว นะครับก็ยังไม่ครบหนึ่งปี แต่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้พบกับท่านพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการเจ้าวาดในลักษณะนี้ ในวันนี้จึงถือว่าเกิดความ ปลื้มปีติแล้วก็เกิดศรัทธา ใน สิ่งที่ประจักษ์อยู่ต่อหน้า นะครับโดยปกติธรรมดาแล้วโอกาสที่จะได้มาพบกับพระสงฆ์ ถึงเกือบ หนึ่งพัน กว่ารูป นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ารูปเนี่ย ไม่ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดก็จริงแต่ว่าโอกาสที่จะเดินทางไปพบปะ กับเจ้าวาดทุกวัดนั้นเป็นไปได้ยากมียี่สิบหกอำเภอ นะครับยี่สิบหกอำเภอ สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนะครับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นหน่วยงาน ทางราชการ นะครับเป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาค นะครับ ตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะ สนองงานคณะสงฆ์ เป็นภารกิจหน้าที่นั้นมีอยู่สองด้านก็คือการสนองงานคณะสงฆ์ การสนองงานคณะสงฆ์ก็คือสนองงานในภารกิจของคณะสงฆ์หกด้าน บวกหนึ่ง ก็คือพุทธมณฑล ซึ่งพระคุณเจ้าทุกรูปก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าภารกิจหกด้านแล้วก็บวกหนึ่งนั้นคืออะไร นะฮะเป็นภารกิจที่สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด ที่ต้องสนองงานแล้วก็ภารกิจหนึ่งก็คือการสนองงานรัฐ ในฐานะที่เป็นส่วนราชการส่วนภูมิภาค นะครับตั้งอยู่ชั้นสามศาลากลางหลังใหม่ นะฮะถ้ารูปไหนที่ยังไม่เคยไปนะครับ ไปที่ศาลากลางจังหวัดก็ขึ้นไปที่ลิฟต์นะฮะขึ้นลิฟต์ไปก็อยู่ที่ ชั้นสาม เดินออกจากลิฟต์ตรงไปก็จะ ไปเจอ สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอนำเรียนพระเดชพระคุณได้แล้วทราบว่าหน่วยงานที่เป็นถือว่าเป็นลูกศิษย์ ของพระคุณเจ้านั้นตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชั้นสาม นะครับพร้อมที่จะ สนองงานคณะสงฆ์ใน ทุกๆด้าน นะครับทุกๆด้าน กับผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับชื่อ สมพรจันอุดนะครับเป็นผู้อำนวยการระดับสูง ก็คือเป็นระดับ เขาเรียกว่าผู้อำนวยการระดับสูงก็คือระดับ ซี เก้า นะฮะเป็นราชการส่วนภูมิภาค ผมก็เป็นคน ภูมิลำเนาก็เกิดที่อำเภอ หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนี่นะฮะจังหวัดขอนแก่น รับราชการครั้งแรกก็รับราชการในตำแหน่งอนุศาสนาจารย์ระดับสาม นะครับ สังกัดกรม มหาดไทยนะครับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รับราชการต่อมาก็เป็นนักทัณฑวิทยา นักทัณฑวิทยานี้ก็สังกัดกระทรวงยุติธรรม นะครับแต่ด้วย ความคิดและก็อุดมการณ์ในการที่รักในพระพุทธศาสนา เนื่องจากว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่ บวชเรียนมาตั้งแต่เด็ก นะครับก็คือจบป หก ก็บวชเรียนเลย นะฮะเหมือนกับก็บวชเรียนเหมือนกับลูกเณรทั่วไปนะครับโรงเรียนพระยติธรรม ก็บุญวาสนาก็ส่งให้ได้เป็นพระมหาปริญญาธรรมห้าประโยค นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกว่าเป็นผอ.มหา นะฮะถ้าเข้าประชุมที่ศาลากลางจังหวัดเขาก็เรียกว่ามหาอุดมหาอุด นะหัวหน้าส่วนราชการเรียกเพราะว่านามสกุลจันอุด นะ อันนี้ก็นำเรียนเพื่อที่จะให้พระเดชพระคุณได้รู้ว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านนี้ก็เป็นผู้ที่เติบโตมาจากพระพุทธศาสนา นะครับพระพุทธศาสนาแต่วาสนานั้น ไม่ถึง เหมือนกับพระคุณเจ้าหลายรูปที่เรียนบาลีจนถึงประโยคเก้า นะครับทางธรรมนั้นไม่ถึงแต่ก็มาถึงทางโลกก็คือ สี่เก้า นะฮะ สี่เก้า ด้วยอุดมการณ์ในการรักพระพุทธศาสนาอยากจะตอบสนองบุญคุณของพระพุทธศาสนาจึงโอนย้ายมาอยู่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนะครับก็ไปรับราชการ อยู่หลายจังหวัดนะครับ ออยู่จังหวัดชัยภูมิ นะครับมหาสารคามร้อยเอ็ดแล้วก็นครพนม ไปไกลสุดเหนือสุดก็คือแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ลงมาที่จังหวัดพิจิตร นะครับสุดท้ายผู้บังคับบัญชาก็ส่งกลับมาที่ภูมิลำเนาก็คือบ้านเกิด ที่จังหวัดขอนแก่น นะครับก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง นะครับสิ่งที่ผมภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ ก็คือ เราได้มีโอกาสในการที่จะสนองงานพระพุทธศาสนา มีโอกาสที่จะสนองงานพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้ฟัง การให้โอวาทของพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาค เก้าเมื่อสักครู่นี้ กระผมก็เกิดยิ่งเกิดความปลื้มปิติ ดีใจที่เราได้มีโอกาสได้มาสนองงานพระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นศาสนาที่โดดเด่นที่สุดในโลก นะฮะพระเดชพระคุณท่านได้ นำถวายความรู้กับพระคุณเจ้าทุกรูปนั้น ถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้เลย นะฮะนำปฏิบัติได้เลย แล้วก็ ในโลกของสังคมในปัจจุบันนี้ เราเป็นพระสงฆ์ ก็จะต้องรู้เรื่อง ทุกด้าน ในการที่จะบริหารงานคณะสงฆ์ ให้ประสบผลสำเร็จ นะครับให้ประสบผลสำเร็จ ท่านเจ้าคณะภาคท่านก็ได้นำเรียนผมเชื่อว่าองค์ความรู้ที่มอบให้นั้นครอบคลุมในการที่จะนำไปสู่การพัฒนา คณะสงฆ์ในจังหวัดขอนแก่นของเราเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสที่มาสนองงานคณะสงฆ์ในจังหวัดขอนแก่นนี้ ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจ หนึ่งในฐานะที่เป็นบ้านเกิดของตนเอง นะครับ สอง การมาทำงานร่วมกับคณะสงฆ์นั้น ต้องนำเรียนพระคุณเจ้าทุกรูปได้รับทราบว่า สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด ขอนแก่นของเรานั้นทำงานร่วมกับคณะสงฆ์ด้วยความอบอุ่น ได้รับความเมตตา จากเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด เป็นอย่างดียิ่ง นะครับในการปฏิบัติงาน ถือว่าเป็นบุญวาสนาเพราะว่าจังหวัดขอนแก่นของเรานั้นเป็น center เป็นศูนย์ ของพระพุทธศาสนาก็ว่าได้ เพราะว่ามีทุกด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษา มีสำนักเรียนแผนกธรรมแผนกบาลีทั้งฝ่ายทางโลกทางธรรม โดยเฉพาะมีแหล่งที่พัฒนาบุคลากรทางพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยนะก็คือมจร หรือมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นเนี่ย ถือว่าเป็นศูนย์เป็น center เป็น center หลักในการที่จะพัฒนาบุคลากร ทางพระพุทธศาสนา ให้เกิดความรู้ นะครับเพราะฉะนั้นในการมาปฏิบัติหน้าที่นั้น ก็ ต้องกราบขอบพระคุณ นะครับในคุณงามความดีของคณะสงฆ์ นะครับของคณะสงฆ์ แล้วก็ ในโอกาสที่มาปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดขอนแก่นนี้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พระเดชพระคุณได้รับทราบนะครับว่าสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นของเรานั้น นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับได้รับการคัดเลือก ให้เข้ารับรางวัล นะครับระดับจังหวัด นะครับก็คือรางวัลนวัตกรรมโดดเด่น นะครับ ยู เอ็น พี เอส เอ สองศูนย์สองสอง นะครับด้านการบริการภาครัฐ และการมีส่วนร่วม อันนี้ก็ถือว่าเป็นการผ่านคณะกรรมการที่พิจารณาโดยระดับจังหวัด นะครับแล้วก็รางวัลที่สอง ที่จะเข้ารับในวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นรางวัล หน่วยงานคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานภาครัฐ นะครับผลงานส่วนนี้ ที่เกิดขึ้นผมถือว่าเป็นส่วนที่คณะสงฆ์ สนับสนุนลูกศิษย์ของท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนราชการ ก็คือสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด นะฮะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ สิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ก็คือ เห็นพระคุณเจ้าทุกรูป มาประชุมกัน เป็นหมู่ใหญ่อย่างนี้ทำให้ให้เราฮึกเหิมทำให้เกิดกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ บางทีคณะสงฆ์อยู่คนละวัดคนละวัดคนละวัดคนละแห่งคนละที่ไม่ค่อยมีการประชุมกัน บางที เรามองเห็นภาพไม่ชัด พอมารวมกันแล้วทำให้เราเกิด ปีติ เกิดความมั่นใจว่าการขับเคลื่อนงานของพระพุทธศาสนาในจังหวัดขอนแก่นของเรานั้น เป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาสังคม ในการที่จะพัฒนาให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคงพระพุทธศาสนาเกิดความมั่นคงขับเคลื่อนให้สังคมมีความสงบสุข มองเห็นในลักษณะนี้มันเป็นกำลัง เป็นกำลังที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในฐานะที่ผมเป็น ข้าราชการแล้วก็เคยอยู่ใน ส่วนของพระพุทธศาสนามาเนี่ย ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่า โลกในสังคมปัจจุบันเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องอาศัยพระคุณเจ้า ทุกรูป ที่จะต้องช่วย ให้สังคมนั้นเกิดสังคมคุณธรรม จริยธรรมศีลธรรมเกิดขึ้นในสังคม เพราะถ้าเรามองสังคมเหมือนกับ ที่พระเดชพระคุณเจ้าคณะภาค เก้าท่านได้นำถวายนะ เป็นความจริงว่าสังคมนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าง รวดเร็ว ปัญหาสังคมเกิดขึ้นอย่างมากมาย ในสมัยที่เรียนปริญญาตรี เรียนเป็นพระเหมือนกับพระคุณเจ้า ผมก็ไม่เคยคิดนะครับเคยถามครูบาอาจารย์บอกว่าอาจารย์ครับที่ผมเรียน ไปเนี่ย จะเอาไปใช้อะไร อาจารย์ที่ท่านสอนก็บอกว่า ตอนเรียนเนี่ยท่านสมพรไม่รู้หรอก ท่านมหาไม่รู้หรอก เรียนไปแล้วก็เก็บองค์ความรู้ไว้ โอกาสข้างหน้าสาขาสังคมที่ท่านจบไปเนี่ย โลกเขาจะต้องต้องการ เพราะโลกในอนาคตนั้นเกิดความวุ่นวาย เกิดสังคมที่ ขาดคุณธรรมและศีลธรรมอย่างรุนแรงในวันนั้นโลกจะถามหาว่า ใครจะไปช่วยเหลือสังคมให้เกิดสติปัญญาได้ ไม่มีกลุ่มอื่นหรือคนอื่นที่จะให้สติปัญญาหรือให้ความรู้ได้เหมือนกับคนที่จบพุทธศาสตร์หรือศาสนศาสตร์มา ในวันนั้นผมก็ยังไม่เข้าใจ แต่ในวันนี้สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนในวันนั้น เรานำองค์ความรู้นั้นมาพัฒนาองค์กร เรานำความรู้ที่ครูบาอาจารย์นั้นมาแก้ปัญหาของสังคม ผมไปทำงานในฐานะที่เป็นอนุศาสนาจารย์ ผมก็นำองค์ความรู้เหล่านี้นะครับ ไปพัฒนาจิตใจของคน เพื่อให้เขาเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ในองค์กร เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเดชพระคุณเจ้าคณะภาคเก้าท่านพูดนั้น ธรรมะในพระพุทธศาสนานั้นถือว่าโดดเด่นที่สุด โลกกำลังวุ่นวายโลกกำลังสับสน คนที่จะ นำสิ่งเหล่านั้น ให้เข้าถึงจิตถึงใจของสังคมได้ก็คือมี พระคุณเจ้าเท่านั้นแหละครับ พระคุณเจ้าทุกรูปก็สามารถที่จะนำธรรมะเหล่านั้นไปก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ส่วนอื่น หัวข้อที่ท่านให้ผมบรรยายในวันนี้ก็คือเรื่องบวร เรื่องบวรนั้นก็คือการขับเคลื่อน สังคมให้เกิดคุณธรรมและจริยธรรม ถ้าเราพูดถึงเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมมันก็ไม่ใช่เรื่องอื่น ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของพระคุณเจ้า ในแต่ละพื้นที่ ที่จะมีกลยุทธ์มีวิธีอย่างไรที่จะนำองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าหรือของพระศาสดาของเราเนี่ย เข้าไปประดิษฐานในจิตใจของพุทธศาสนิกชนให้ได้ ผมเชื่อว่าพระพุทธศาสนานั้นจะมั่นคง ยั่งยืน จะให้พระพุทธศาสนาไปยั่งยืนหรือมั่นคงอยู่ที่ไหน ผมเชื่อว่าพระพุทธศาสนาจะมั่นคงหรือยั่งยืนนั้น ไม่ได้ไปประดิษฐานอยู่ที่ไหนครับพระคุณเจ้าครับ ถ้าจะให้มั่นคงยั่งยืน ต้องตรงดิ่งเข้าไปประดิษฐานในจิตหัวจิตหัวใจของเขาเท่านั้น ถ้าท่านสามารถ นำองค์ความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้เรียนมาเนี่ยเข้าไปประดิษฐานในหัวจิตหัวใจเขาได้เมื่อไหร่ นั้นชื่อว่าพระพุทธศาสนาเกิดความมั่นคงยั่งยืนสืบทอด มาจนถึงลูกถึงหลานเหมือนกับที่ ครูบาอาจารย์ของพระคุณเจ้า ที่สืบทอดมา สงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าสืบทอดมา สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย ถ้าไม่ได้เข้าไปประดิษฐานอยู่ในหัวจิตหัวใจ ของคนในสังคมนั้นๆผมเชื่อว่าพระพุทธศาสนาไม่มาถึงทุกวันนี้ ไม่มาถึงประเทศไทย ที่ถึงได้ก็เพราะว่าครูบาอาจารย์เหล่านั้นถ่ายทอดองค์ความรู้ ให้เข้าไปประดิษฐานในหัวอกหัวใจ ผ่านกลวิธีหลายวิธีการ เพราะนั้นเป็น ถือว่าเป็นการบ้านที่สำคัญ ว่าสังคมจะเกิด บวรได้ไง บวรก็คือการช่วยเหลือกันก็คือบ้าน บอ คือบ้าน วัด โรงเรียน หรือว่าราชการ จะต้องมาช่วยกัน หลังๆมานี้ภารกิจของ พระสงฆ์น่าเห็นใจ แต่ก็ถือว่าเป็นโชคดี โชคดียังไง เพราะในปัจจุบันนี้ ไม่ว่าองค์กรหรือหน่วยงานใดที่จะพัฒนาประเทศในปัจจุบันนี้หรือพัฒนาสังคมในปัจจุบันนี้ ท่านจะเห็นว่า ทุกหน่วยงานในปัจจุบันนี้จะไปเริ่มต้นที่วัด จะใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วัดเป็นศูนย์กลางของการเผยแผ่พุทธศาสนามันจะย้อนไปเหมือนกับอดีตแต่รูปแบบมันจะแตกต่างไป ในการบริหาร จัดการอาจจะแตกต่างไปเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆของส่วนภูมิภาค ท่านจะเข้าไปเชื่อมกับ วัดวาอารามเพิ่มมากขึ้น ถ้าหากว่าวิสัยทัศน์ หรือองค์ความรู้ของเจ้าวาด ที่ไม่ได้บาไม่ได้ผ่านกระบวนการในการอบรมให้เข้าใจ ทั้งทางโลกทางธรรมเหมือนกับพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาคท่านได้พูด เราจะไม่สามารถขับเคลื่อนงานร่วมกับสังคมไปได้ ไม่เกิดบวรได้ แต่ถ้าหากว่ารูปใดมีวิสัยทัศน์มีองค์กร ท่านก็จะขอบคุณองค์กรนั้นๆว่าเออเขาให้ความสำคัญนะ เขามาใช้วัดเป็นศูนย์กลาง ศูนย์กลางในการเผยแผ่ บางวัดยัง ยังไม่เข้าใจ ว่าการที่หน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆเข้าไปในวัดนั้น ยังคิดว่าเป็นภาระ สำหรับวัด แต่องค์ที่มีความรู้ความสามารถผ่านกระบวนการในการพัฒนามานั้น ท่านจะบอกว่าดีใจ ที่มีส่วนราชการเข้าไป เหมือนกับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดของเรา ไม่ได้คิดยากลำบากอะไรเลยนะครับในการประสานงานร่วมกับ ราชการต่างๆเท่าที่ผมเห็น เพราะท่านคิดว่าการทำงานเหล่านั้นเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เข้ากับสังคมในปัจจุบัน สังคมปัจจุบัน ขอให้พระคุณเจ้าได้มั่นใจว่าการที่ท่านได้เสียสละส่วนตัว เพื่อประโยชน์ส่วนรวม สละบ้านสละเรือนสละครอบครัว มาเป็นพระสงฆ์สาวกนั้น ให้มั่นใจว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ดีที่สุด เท่าที่มีในโลกปัจจุบัน เท่าที่มีในโลกปัจจุบัน ขอให้ท่านมั่นใจและศรัทธาในส่วนนี้ถ้าศรัทธาในหลักคำสอนเผยแผ่หลักธรรมสิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อมั่นว่า ท่านสามารถที่จะเกิดองค์ความรู้ ได้อย่างแน่นอน พระพุทธศาสนามั่นคง เวลาน้อย ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ด้วยหัวใจ นะครับไม่มีวันใดที่จะไม่คิดถึงพระพุทธศาสนาที่จะสนองงานพระพุทธศาสนา เมื่อคืนนี้ฝันแม่น นอนไปฝันว่าได้บิณฑบาต <laughs> ศึกมาสามสิบกว่าปีแล้วยังได้บิณฑบาตอยู่ ฝันไปก็ยังนะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภออุบลรัตน์หัวเราะ ยังฝันว่าได้ห่มผ้าเหลืองอยู่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเมื่อคืนฝันว่าได้บิณฑบาตแล้วก็ได้ฉันภัตตาหารกับพระสงฆ์ฝันแม่น วันนี้น่าจะได้ฉันภัตตาหารนะครับขอส่งกำลังใจ ให้กับ คณะสงฆ์ทุกรูปมีอะไรที่จะให้ศิษยานุศิษย์ ถือว่าเป็นผู้สนองงานท่าน อย่าได้หนักใจ คณะทำงานของสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดพร้อมที่จะสนองงานท่าน ผ่านเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด หรือตรงมาที่สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดได้เลย พร้อมที่จะสนองงานตัวไหนที่จะขับเคลื่อนพุทธศาสนาร่วมกัน ก็ยินดีครับ ผมก็ขอยุติการบรรยายเพียงเท่านี้ เนื่องจากว่าใกล้เวลาฉันเพลแล้วครับ แล้วก็ผมก็จะได้ฝันแม่นๆว่าจะได้ฉันภัตตาหารร่วมกับคณะสงฆ์นะครับกราบขอบพระคุณนะครับ คณะสงฆ์ที่ให้โอกาส แล้วก็ทุกท่านมีโอกาสหน้าคงจะได้พบกันครับกราบขอบพระคุณครับ